ไม่เชื่อพี่เราจะเชื่อใคร สวัสดีค่ะ พี่โรตีค่ะ เปิดโลกกฎหมายยุคใหม่ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย พร้อมต้อนรับนักศึกษาแล้ววันนี้ ถ้าเคยคิดว่าเรียนนิติศาสตร์ต้องท่องจำเยอะน่าเบื่อแน่เลย ได้เวลาปรับมุมมองใหม่ ถ้าฝันว่าอยากเป็นนักกฎหมายมืออาชีพ ทันเทคโนโลยี พร้อมเข้าสู่โลก AI มาทางนี้ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคือคำตอบ จุดเด่นที่เราแตกต่าง เรียนวิชาสุดล้ำ ไม่ใช่แค่กฎหมายแบบเดิมๆ ทันยุคทันสมัย เรียนรู้ผ่าน case study ลงมือทำจริงผ่านการฝึกงาน 1 เทอมเต็ม มีโอกาสได้งานทำสูง เพราะเราเรียนกฎหมายธุรกิจและเทคโนโลยี ทันยุคทันสมัย แถมเป็นที่ต้องการของตลาด เรียนจบได้ภายใน 3 ปีครึ่ง หลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ปี 1 ปูพื้นฐานความรู้กฎหมายทั่วไป ปี 2 ประยุกต์ใช้กฎหมายในกรณีศึกษาจริง ปี 3 เตรียมความพร้อมเข้าสู่โลกวิชาชีพ ปีสุดท้าย ฝึกงานจริง 1 เทอมเต็ม เรียนรู้จากประสบการณ์จริง จบแล้วทำงานที่ไหน สายงานกฎหมาย อัยการ ผู้พิพากษา ทนายความ นิติกร สายงานธุรกิจที่ปรึกษากฎหมายธุรกิจ สายงานราชการ ข้าราชการฝ่ายกฎหมาย สามารถดูรายละเอียดหลักสูตรเพิ่มเติมได้ที่ แล้วเจอกันนะคะ อย่าลืมเข้ามาสมัครล่ะ